สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Protect and กันอีกเช่นเคยเนาะก็วันนี้ก็มีคนขอมาให้เอ่อแนะนำมังงะของค่าย Siaminter comic หน่อยเราก็เลยอ่ะมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำมังงะที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเอ่อน่าอยากให้ทุกคนเนี่ยไปเก็บตามเก็บกันเนาะก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้างเนาะซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราก็จะตั้งชื่อช่วงว่าแนะนำมังงะนั่นแหละก็จะมีแนะนำมังงะของแต่ละค่ายจริงๆจะมีค่ายของรักพิมพ์ที่คนขอมาแต่ว่าเดี๋ยวทำนะแต่ขอทำอันนี้ก่อนเนาะแล้วก็อาจจะมีค่ายเอ่อวิบูลย์กิจอ่าฟินิกอะไรประมาณนี้ฟินิกเราก็ไม่ค่อยมีหรอกนะ แล้วก็อาจจะเป็นเด็กอะไรประมาณนี้แหละหลายๆค่ายเราก็จะพยายามซื้อมาหลายๆค่ายแล้วเราก็จะมาแนะนำให้ดูแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาค่ายที่เรามีเยอะที่สุดนะก็คือ Siaminter นั่นเองเนาะก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่ามีเรื่องอะไรบ้างคือ Siaminter เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เรื่องดังๆทั้งนั้นเลยเนาะก็หลายๆคนอาจจะรู้จักที่เราอ่าเรื่องที่เรามาตั้งพวกนี้เนาะก็อ่ามันจะมีเรื่องที่ดังมากๆที่เราไม่ได้เอามานะก็มีเช่นแบบมหาเวทผนึกมารหรือว่าดาบพิฆาตอสูรอันนี้เราก็ไม่ได้เอามานะเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้เนื้อเรื่องเออเราก็คงไม่ต้องป้ายยาอะไรมากนะเพราะว่าสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดังมากๆเลยเนาะไม่ใช่ว่าเรื่องพวกนี้ไม่ดังนะเรื่องพวกนี้ก็ค่อนข้างดังอยู่นะอ่าเช่นเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดังเลย ก็โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะบอกเรื่องที่มีอนิเมะแล้วนะว่ามีเรื่องไหนบ้างนะก็จะมีเรื่อง My Hero Academia นะที่มีอนิเมะแล้วเนาะมีอยู่ห้าซีซั่นนะซีซั่นห้ากำลังฉายอยู่เนาะนี่เราก็ดูแล้วนะอ่าแล้วเราก็อ่านมังงะด้วยมังงะรายสัปดาห์ของมังงะพลัสนะเราก็อ่านด้วยนะอ่าก็แล้วก็มีไฮคิวที่มีอนิเมะแล้วนะมีมาสี่ซีซั่นนะซีซั่นห้าไม่รู้จะทำตอนไหนเนาะแล้วก็มีเอ่อ Chainsaw Man ที่กำลังทำนะอ่ากำลังจะทำอยู่แต่ว่ายังไม่มีกำหนดฉายเนาะแต่ว่าอ่าตัวอย่างออกมาแล้วนะอ่าแล้วก็มีเรื่องอาจินสายพันธุ์มนุษย์อันนี้ก็ทำไปแล้วนะมีอยู่ใน Netflix เป็นแบบภาพ สาม ดี เนาะอ่ะก็ไปดูกันได้ แล้วก็อันนี้ก็กำลังจะทำอนิเมะนะนี่ เอ่อบันทึกแวมไพร์วานิทัศน์ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะเท่าที่เราจำได้เหมือนจะมาเดือนหน้ามั้งวันที่สองมั้งเออเราไม่แน่ใจนะก็อาจจะขึ้นไว้ให้แต่ว่าเออน่าจะเร็วๆนี้แหละในปีนี้แหละนะก็ส่วนเรื่องนี้อ่าเออ The Promised Neverland หรือว่าพันธสัญญา Neverland จริงๆจะอ่าน The Promised Neverland ก็ได้นะแต่ว่าเออเราถนัดอ่านอย่างนี้เนาะก็อ่าเรื่องนี้ก็มีอนิเมะซีซั่นหนึ่งค่อนข้างสนุกเลย ทุกคนอาจจะได้เสียงรบกวนนิดนึงนะก็คือพี่ข้างล่างเราเนี่ยเออดูหนังนะก็ซึ่งแบบมันเออเออแอปดิสนีย์อะไรนั่นนะช่วงนี้มันดังมากเลยใช่ไหมแล้วพี่เราก็ดูหนังอยู่นะก็อาจจะได้ยินเสียงดังนิดนึงขออภัยด้วยนะก็นี่อ่ะเรื่องนี้สำหรับซีซั่นหนึ่งค่อนข้างสนุกนะแต่ซีซั่นสองหลายๆคนบอกว่ามันไม่ค่อยสนุกอ่ะมันตัดไปเยอะจากมังงะอันนี้ก็เป็นมังงะต่อจากอนิเมะเนาะโอเคเดี๋ยวเราไม่รีรอนะเพราะคลิปนี้น่าจะยาวนะก็เดี๋ยวเราอ่าไปเริ่มเอ่อแนะนำเรื่องแรกกันดีกว่าเรื่องแรกที่เราจะแนะนำนั่นก็คือเรื่องนี้เลยนะไคจูหมายเลขแปดนั่นเองเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมานะก็คือเรื่องนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดนั่นเองนะนี่อ่าไคจูเนาะก็แบบพระเอกของเราก็แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดได้เนาะอ่าก็ จริงๆเออหลายๆเรื่องเรารีวิวไปแล้วเนาะใครอยากดูก็ไปดูได้แต่ว่าเราจะมาแนะนำเฉยๆนะแต่ถ้าใครอยากดูรีวิวแบบละเอียดเดี๋ยวเราเอ่อทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันว่ารีวิวอันไหนคลิปไหนอะไรประมาณเนี้ยนะเพราะเรารีวิวกันหมดแล้วแต่ว่าก็จะมาทำให้ดูอีกทีเนาะอ่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราแนะนำอีกเรื่องนึงเลยนะก็แบบรูปเล่มก็สวยดีนะแบบแต่ว่ามันรูปเล่มแปลกๆนิดนึงแล้วก็จะยาวนะถ้าเทียบกับอ่ะอันนี้แล้วกันมันก็จะยาวแล้วก็แคบกว่านะนี่อ่ะดูดิแคบกว่าเนาะโอเคประมาณนี้นะก็รูปเล่มก็ราคาเก้าสิบห้าบาทเนาะราคาเท่าของเน็ตเลยนะก็โอเคประมาณนี้นะสำหรับเรื่องนี้ก็อ่าเดี๋ยวเราจะพูดข้อเสียก่อนข้อเสียโอ้ยอันนี้มันน่ารำคาญว่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะพูดข้อเสียเรื่องรูปเล่มกันก่อนนะรูปเล่มก็คืออ่าเปิดยากนะก็เออนั่นแหละส่วนข้อเสียของเรื่องเรายังไม่เจอเท่าไหร่นะก็อ่ะถือว่าดีนะกระดาษก็ดีนะเรื่องนี้ก็ผ่านไปนะสำหรับไคจูหมายเลขแปดก็จะรีวิวเร็วๆเพราะว่าคือเรื่องมันมีเยอะนะต่อมาขอเอาเรื่องนี้เลยละกันบันทึกแวมไพร์วานิทัศน์มีคลิปรีวิวไปแล้วเพิ่งรีวิวไปเองนะก็คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อืมพระเอกของเราเนี่ยพระเอกเรื่องนี้มีสองคนเนาะอ่าพระเอกที่ชื่อว่าโนเอเนี่ยอ่าคนเนี้ยนะก็ต้องไปตามหาตำราแวมไพร์ที่เอ้ยตำราวานิทัศน์ที่เอ่อปารีสเนาะอ่าก็นะก็ขึ้นเรือเหาะไปอะไรประมาณนี้นะแล้วก็อ่านี่ก็เป็นพระเอกอีกคนหนึ่งนะชื่อวานิทัศน์ก็เรื่องนี้คือถ้าเราแนะนำแค่นี้ทุกคนอาจจะยังแบบยังไม่น่าสนใจอะไรขนาดนั้นแต่ว่าทุกคนต้องไปอ่าซื้อมาดูแล้วก็อ่านนะก็น่าจะเอ่ออยากให้เอ่อลองลองให้โอกาสลองไปซื้อมาดูอะไรสักนิดหนึ่งนะก็อะไรประมาณนี้อ่ะก็ซึ่งปกแบบด้านเนาะก็คือเรื่องนี้สำหรับสาววายน่าจะชอบนะก็อย่างแรกเลยนะที่ชอบนะก็คือเออเออพระเอกเนี่ยค่อนข้างหล่อนะแล้วก็อย่างที่สองก็คือสามารถจิ้นกันได้เนาะก็ประมาณนี้แล้วก็ปกเนี่ยเป็นแบบด้านเนาะอ่ะเราบอกไปหลายรอบแล้วโอเคก็นี่แหละประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่าไม่รอช้าอ่ะเรื่องต่อไปที่เราจะแนะนำนะก็คือเรื่องอาจินนั่นเองนะก็เรื่องจริงๆเรื่องนี้เนี่ยเอ่อมีอนิเมะมีออกมาสิบหกเล่มแล้วนะถ้าเป็นมังงะแต่อนิเมะไม่แน่ใจนะอ่ะก็เรื่องนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพระเอกสามารถแปลงเป็นสัตว์ประหลาดได้อีกแล้วนะก็แปลงเป็นอาจินได้นะอาจินมันในเรื่องนี้ก็จะแบบมันไม่ทำร้ายคนนะแต่ว่าก็แล้วแต่บางตัวนะแต่ก็คืออาจินนั่นแหละมันเป็นเหมือนแบบสัตว์ประหลาดเออเนี่ยแล้วก็แบบลายเส้นมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะก็คืออาจินก็จะฆ่าไม่ตายเนาะอ่ะอะไรประมาณนี้ อ่ะก็โอเคอ่ะสำหรับเรื่องนี้ขอรีวิวคร่าวๆพอนะอ่ะเดี๋ยวถ้าใครอยากดูเนี่ยเออก็เดี๋ยวไปดูกันได้ไปดูไปลองดูอนิเมะกันก่อนก็ได้นะซึ่งเออเราก็จะแนะนำแต่ละเรื่องแบบคร่าวๆเนาะแล้วก็อ่ะให้ดูรูปเล่มคร่าวๆนะก็ประมาณนี้นะรูปเล่มแบบสันปกอะไรอย่างนี้อ่ะเราเพิ่งซื้อมาสองเล่มเนาะอ่ะก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้รีวิวละเอียดอะไรมากแบบรีวิวลวกๆนิดนึงนะเพราะมันเยอะเนาะพระเอกเรื่องนี้ก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดได้นั่นแหละอย่างที่บอกเนาะก็ส่วนใหญ่พระเอกจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดได้เนาะอ่ะโอเคเรื่องนี้ก็ค่อนข้างสนุกเลยเราเพิ่งอ่านไปได้เล่มเดียวแต่ยังไม่มีเวลาอ่านเล่มสองเลยก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อมา โอเค เรื่องต่อมาเราขอเป็นเรื่องที่พระเอกกลายร่างเป็นปีศาจได้อีกแล้วนะ ก็คือเอ่อชินซอแมนนั่นเองเรื่องนี้ทุกคนน่าจะได้ยินกระแสกันมาบ้างแล้วนะ เพราะว่ากำลังจะมีอนิเมะของแมปป้านะ ก็นี่อืมเรื่องนี้พระเอกก็เอ่อรวมร่างกับปีศาจเนาะแล้วก็ไปเข้าหน่วยปราบปีศาจเหมือนกับดาบพิฆาตอสูรเลยนะก็คล้ายๆกันแต่ว่าดาบพิฆาตอสูรไม่ได้รวมร่างนะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยรวมร่างกันเนาะอ่ารวมร่างกับปีศาจเลื่อยนะหมาเลื่อยเออนั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นปีศาจเลื่อยนั่นแหละประมาณนั้นนะแล้วก็ไปปราบปีศาจเนาะประมาณนี้นะก็เข้าหน่วยปราบปีศาจเรื่องนี้มีประมาณ สิบเอ็ด เล่มจบ แต่ตอนนี้ไทยออกมาแล้ว สิบ เล่มเนาะก็น่าจะมีภาคสองซีซั่นสองอะไรอีกสักอย่างนี่แหละเออเราเพิ่งซื้อมาสองเล่มเนาะก็อยากจะตามต่ออยู่แหละแต่ว่าอ่ารอก่อนละกันนะแต่ว่าน่าจะซื้อเร็วๆนี้แหละนะอ่าไม่แน่เหมือนกันนะก็เรื่องนี้ก็ค่อนข้างสนุกเลยพระเอกของเราเอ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 าพระเอกเรื่องนี้มีชื่อว่าเดนจินะก็ส่วนเรื่องอื่นๆเรื่องไออาจีนี่เราจำไม่ได้นะว่าพระเอกชื่ออะไรอ่าแต่เรื่องนี้เนี่ยอ่าพระเอกของเราชื่อว่าเดนจิเนาะอ่านี่ก็ประมาณนี้ซึ่งอ่าเรื่องนี้เรารีวิวไปแล้วเนาะรีวิวแบบเต็มๆไปแล้วเนาะก็ไปหาดูกันได้ส่วนเรื่องอาจีเรายังไม่ได้รีวิวนะแต่ว่าก็มีอนิเมะอยู่แล้วเราก็ไม่รู้จะรีวิวทำไมนะแต่ก็ประมาณนั้นแหละนะโอเคต่อมานะก็คือเรื่องเอ่อพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์นั่นเองเรื่องนี้เราบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากเราชอบที่สุดเลยนะก็ไม่ได้ชอบแบบที่สุดขนาดนั้นนะแต่ว่าชอบนะอ่ะก็ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับเอ่อเด็กสามคนเนี่ยที่ไปเจอความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเอ่อบ้านที่เขาอยู่เหมือนแบบเป็นสถานเอ่อสงเคราะห์เด็กอะไรประมาณเนี้ยนะก็เป็นบ้านที่เขาอยู่กันแล้วก็ไปเจอคนพบว่ามันก็คือที่แบบค้ามนุษย์ขายมนุษย์กินมนุษย์อะไรประมาณนี้แหละนะก็ คือส่งมนุษย์ไปให้ปีศาจกินอะไรประมาณนี้ก็เลยหาทางหนีกันอ่ะก็ประมาณนี้เรื่องคร่าวๆแล้วว่าน่าสนใจแล้วนะก็ประมาณนี้ถือว่าสนุกมากมีรีวิวแล้วเต็มๆเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ละกันสำหรับใครที่อยากดูแบบเต็มๆก็ค่อนข้างสนุกเลยนะเรื่องนี้ก็แนะนำใครห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะเรื่องนี้เนี่ยคือแบบสนุกมันดีจริงๆนะอันนี้เรื่องนี้เนี่ยโอเคนะต่อมาเราขอเอาเป็นสองเรื่องที่ดังเลยนะก็ก็คือเราขอเริ่มจากเรื่องเอ่อ My Hero Academia กันก่อนนะแล้วว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างนะก็คือเรื่องนี้บอกเลยว่าสนุกนะอ่ะก็เป็นแนวแบบเออคือโลกที่มีอัตลักษณ์นะก็คือทุกคนมีอัตลักษณ์ของตัวเองนะก็แล้วก็จะมีเออพวก villain ฝ่าย villain ก็คือฝ่ายแบบตัวร้ายอ่ะเนี่ยเออฝ่ายฝ่ายตัวร้ายกับฝ่ายฮีโร่นะก็ฝ่ายฮีโร่ก็คือฮีโร่นั่นแหละตามชื่อก็นั่นแหละก็เลยต้องปราบตัวร้ายอะไรประมาณนี้เนาะเรื่องนี้ค่อนข้างสนุกเลยมันไม่ใช่แค่แบบเออมันไม่ใช่ฮีโร่แบบอย่างนั้นอย่างเดียวคือมันมีหลายๆอย่างให้มันแบบให้มันว้าวได้เออ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะก็เรื่องแบบทั้งแบบนิสัยของตัวละครแต่ละตัวเนาะก็ค่อนข้างเออมีเสน่ห์เลยนะสำหรับนิสัยของแต่ละคนนะก็เรื่องนี้ใครยังไม่เคยดูก็ไปดูนะอ่ะก็มีอนิเมะเอ่อห้าซีซั่นนะก็ซีซั่นห้าตอนนี้กำลังมันเลยนะ <laughs> เออก็โอเคนี่ประมาณนี้เนาะโอเคต่อมานะก็คือเรื่องไฮคิวคู่ตบฟ้าประทานเรื่องนี้เราซื้อเยอะมากนะเรื่องนี้อ่ะก็คือเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับวอลเลย์บอลนั่นเองนะเป็นกีฬานะเป็นอนิเมะกีฬาเอ้ยไม่ใช่เป็นมังงะกีฬาเรื่องแรกที่เราซื้อมานะก็คือเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเอ่อพระเอกของเรานะฮินาตะโชโยเนี่ยอ่าคนนี้นะก็คือเอ่อปั่นจักรยานอยู่ดีๆแล้วก็ไปเจอรายการโทรทัศน์ที่แบบเป็นร้านขายโทรทัศน์อะไรประมาณนี้นะก็แล้วก็ไปเจอรายการวอลเลย์บอลแล้วก็เจอแบบชื่นชอบคนคนหนึ่งในเอ่อทีวีอันนั้นนะก็ที่เขาดูนั่นแหละรายการนั้นก็ชื่นชอบคนที่เขาเรียกกันว่ายักษ์จิ๋วนะก็เป็น เอ่อนักวอลเลย์บอลที่ตัวเอ่อเล็กนะแต่ว่าตบกระโดดสูงอะไรประมาณเนี้ยนะก็ฮินาตะก็เลยชื่นชอบนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างตัวเล็กนะก็เลยเออชื่นชอบนี่ก็สังเกตได้จากเอ่อโปสเออเอ้ยเรียกว่าโปสเตอร์ได้ไหมอ่าเป็นมังงะข้างหลังเราก็เป็นลายไฮคิวนะก็ประมาณนี้เนาะอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะสำหรับเรื่องนี้ฮินาตะก็เลยตัดสินใจเนี่ยเข้าโรงเรียนคาราซุโนะนะซึ่งเป็นโรงเรียนที่เอ่อเจ้ายักษ์จิ๋วที่ฮินาตะชื่นชอบเนี่ยอยู่นะก็โอเคประมาณนั้นนะเรื่องเรื่องเราอาจจะเล่างงๆแต่ว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักนะก็สำหรับผู้หญิงเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องนี้ผู้หญิงดูค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าไม่ใช่มีไม่มีผู้ชายดูนะมีแต่ว่าเออส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะหวีดกันซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าเออหนุ่มๆหล่อกันอีกเช่นเคยเนาะเออคือเรื่องนี้อ่าก็หล่อกันเยอะอยู่พอสมควรนะอันนี้เราเปิดดูได้นะเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่อยู่ในอนิเมะตอนนี้มีอนิเมะอ่าซีซั่นสี่สี่สี่ซีซั่นนะอ่ามีอนิเมะสี่ซีซั่นซึ่งซีซั่นห้าก็ยังไม่มีกำหนดบอกเหมือนจะมีปีนี้แต่ว่าก็เลื่อนมันก็ยังไม่มีกำหนดที่แท้จริงอ่ะเอาเป็นว่าอ่ะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องที่เราจะมารีวิวทั้งหมดสำหรับคลิปต่อไปอาจจะเป็นรีวิวมังงะของรักพิมพ์นะอ่ะก็มีคนขอมาแต่ว่าเราก็รักพิมพ์มีไม่เยอะอ่ะเออก็นั่นแหละจริงๆก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ค่อนข้างแสบปากแสบคอเออนั่นแหละโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะบ๊ายบาย